คู่มืออธิษฐานอดอาหาร 40 วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับกปท.และกปภ.เคลื่อนไปสู่ฤดูกาลใหม่ 40 วันอธิษฐานแห่งชาติ New Season Podcast วันที่ 31 ตุลาคม คริสต์ศักราช 2022 ในหัวข้อ นับถอยหลังได้แล้ว ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ อยู่ในโรมบทที่ 13 ข้อที่ 11 นอกจากนั้นท่านควรจะรู้ว่านี่เป็นเวลาที่ควรตื่นจากหลับแล้ว เพราะว่าความรอดได้เข้ามาใกล้กว่าสมัยที่เราเริ่มเชื่อนั้น อ่านพระคัมภีร์ด้วยกันในกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 11 เมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา และมีเมฆคลุมพระองค์ให้พ้นสายตาของเขา เมื่อพวกเขากำลังเขม้นมองดูฟ้า ในขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นไป มีชายสองคนสวมเสื้อขาวมายืนอยู่ข้างๆพวกเขา สองคนนั้นกล่าวว่า ชาวกาลิลีเอ๋ย ทำไมพวกท่านจึงจ้องมองฟ้าสวรรค์ พระเยซูองค์นี้ที่ทรงรับไปจากท่านทั้งหลายขึ้นไปยังสวรรค์นั้น จะเสด็จมาอีกในลักษณะเดียวกับที่ท่านทั้งหลายได้เห็นพระองค์เสด็จไปยังสวรรค์นั้น หากเราไม่คาดหวังการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ เราคงไม่คิดถึงเรื่องนี้ บางคนอาจคิดว่าโลกใบนี้จะยังคงทนและสวยงามไปอีกนาน มีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกการเสด็จมาของพระเยซู ตั้งแต่สมัยของอัครทูตหรือคริสตจักรยุคแรก ผู้เชื่อคิดว่าพระคริสต์กำลังจะเสด็จกลับมา จดหมายฝากของอัครทูตก็บ่งบอกถึงการเตรียมพร้อมเพื่อรับเสด็จ แม้ในเวลานั้นจะยังไม่มีสัญญาณบ่งบอกเหตุการณ์ของวันสิ้นยุคชัดเจนเท่ากับสมัยนี้ก็ตาม และเวลาก็ล่วงเลยมา 2,000 ปี จดหมายสำคัญแห่งคำพยากรณ์ของพระเยซูได้ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน ในเวลานี้ในกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 11 ทูตสวรรค์อธิบายให้สาวกที่มองดูพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาอีก แต่พระองค์จะเสด็จกลับมาในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้าจอมกษัตริย์แห่งฟ้าสวรรค์ พระองค์จะมาอย่างเปิดเผย และทุกดวงตาทั่วโลกจะมองเห็นพระองค์บนท้องฟ้า พร้อมกับเหล่าธรรมิกชนที่ตายจากโลกนี้ และธรรมิกชนที่ถูกรับขึ้นไปทั้งเป็น และเราจะเห็นขบวนเสด็จของพระองค์ พร้อมเสียงแตรกึกก้องยิ่งใหญ่อลังการ มนุษย์ที่เหลืออยู่บางคนจะยินดี บางคนจะกลัวและหลบซ่อนให้พ้นพระพักตร์ของพระองค์ ทุกวันนี้เราเห็นภาพของโลกใบนี้กำลังร้องไห้งอแง เหมือนเด็กที่กำลังป่วยหนัก คนทั่วโลกกำลังโศกเศร้าเสียใจ เพราะโรคระบาด สงคราม และภัยธรรมชาติต่างๆ ที่ได้ฆ่าชีวิตของมนุษย์ไปมากยิ่งกว่าสงครามโลกในอดีต เศรษฐกิจและการเงินของโลกกำลังปั่นป่วน สถานการณ์ของโลกทุกวันนี้ร้อนเท่ากับสภาวะโลกร้อนก็ไม่ปาน เราจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าเวลาแห่งความรอดจากพระเจ้ากำลังมาถึงอย่างรวดเร็วและเกินกว่าที่เราจะคาดคิด พระเยซูคริสต์กำลังใช้คมเคียวเก็บเกี่ยวผู้ที่กลับใจใหม่ในแผ่นดินโลก พระองค์กำลังจะเสด็จกลับมาเพื่อประกาศชัยชนะเหนือมารร้าย และจะครอบครองโลกตามพระสัญญาและตามคำพยากรณ์ของพระเจ้า แม้ความรู้และวิวัฒนาการของโลกจะล้ำหน้าอย่างมากคู่กับวิวัฒนาการของความบาป อ้างอิงใน 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 2 แต่พระคริสตธรรมคัมภีร์แจ้งแก่เราว่าฤทธิเดชของพระเจ้าจะคุ้มครองเขาทั้งหลายผู้ที่บังเกิดใหม่ในพระคริสต์ด้วยอาศัยความเชื่อของพวกเขา เพื่อผู้ที่เชื่อจะได้รับความรอดและรับมรดกในแผ่นดินสวรรค์ตามพระสัญญา อ้างอิงใน 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 5 เราจึงต้องเตรียมตัวรับเสด็จพระเยซูคริสต์โดยออกไปประกาศว่าพระเจ้าทรงพระกรุณาที่จะให้มนุษยชาติรอดพ้นจากการพิพากษาเพราะความผิดบาปของเขาและเวลาแห่งความรอดเหลือไม่มากแล้ว อ้างอิงในทีตัสบทที่ 2 ข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 14 ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า วันนี้เราขออธิษฐานเผื่อการใช้ชีวิตให้เหมาะสมในยุคสุดท้าย เพื่อเราจะนำวิญญาณของผู้หลงหายและรับใช้ตามพระประสงค์ด้วยการเตรียมพร้อมรับเสด็จพระเยซูคริสต์ทุกเวลา เพื่อเราจะไม่เสียใจกับเวลาที่เราใช้ไปในโลกใบนี้ และวันนี้ให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อพิเศษกันนะครับ ขอพระเจ้าทรงนำคริสตจักรไทยให้การเห็นคุณค่าเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ สร้างและสนับสนุนพวกเขาในการเดินติดตามพระคริสต์และรักในการรับใช้ ขอให้สื่อต่างๆ รวมถึงโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือแห่งความชอบธรรมของพระเจ้า เพื่อถ่ายทอดมุมมองความคิดที่ดีที่เป็นพรต่อชีวิตและนำคนมาถึงความรอด ขอที่ผู้เชื่อทุกคนจะมีภาระใจในการอธิษฐานเผื่อบางรายชื่ออย่างเจาะจง ต่อเนื่อง และนำเขาเหล่านั้นมาถึงพระคริสต์เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน วันนี้พันธกิจคริสตจักรไทยก้าวสู่ 200 ปีคริสตจักรโปรเตสแตนต์ในประเทศไทย ปี 2028 Love Thailand 1-1-1 ขยายคริสตจักรไปสู่ 10,000 แห่ง ผู้นำ 10,000 คน และมีผู้เชื่อ 1 ล้านคน ร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อพันธกิจนี้ในทุกๆวันร่วมกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและประเทศไทยด้วยกันนะครับ หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเพื่อเป็นประโยชน์และพระพรร่วมกัน พี่น้องสามารถกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้ง 40 วันนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ